2อะไรเงี้ย ถ้าเผื่อว่าพี่ให้คนร้องตามแล้วก็แบบ ถ้าพี่ให้สัญญาณมือแบบปุ๊บเนี่ยเครื่องดนตรีหยุดเหลือแต่กลองเลยให้เขาร้องฮุกด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วก็พอถึงท่อนเหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉันเอาตีกลองไปเรื่อยไม่ต้องเล่นนะฮะ เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้อันนี้คือเขาร้องนะ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคย แต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ดนตรีตึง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 
แล้วก็ส่งเข้า
แล้วก็เข้าพร้อมวงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ได้ไหม ไม่ได้ออกมา
<laughs> ยังสิ
ยังยิ้มได้แล้วก็ส่งจึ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 งแล้วส่งแรงเข้ามา
ซ้อมอยู่ ลองสมมุติว่า เล่นมาพร้อมกันกันนะเหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน
มันไม่
แค่นี้พอแต่วันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้
แอนมา
ไม่คิดที่ยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้อะไรประมาณนี้แต่ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ เขาอาจจะไม่ร้องก็ได้เราจะต้องร้องกันเองอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาไม่ร้องเราก็เล่นกันเอง <laughs> หยุดปุ๊บไม่มีใครร้องพี่ก็เหวอเลยนี่ <laughs> เดี๋ยวพี่จะดูอาการก่อนว่าถ้ามีคนร้องตามแล้วค่อยเล่นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเข้ามาครับ เขาตีคนละเพลงเหรอ
อ๋อตีคนละเพลง
เอาไม่ คือสองเพลงนี่5 นาที
โอ้ เพลงต่อไปนะครับ
เขาลองเลยเหรอ อ๋อแต่มันมีพี่บิวด้วยนะ มีคน
แม้ไม่ใช่คนโปรด อย่างคนอื่นเขา แม้จะดูว่างเปล่า ในสายตาเธอ ไม่เคยทำให้คำว่าฉันรักเธอ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน ขอเพียงเธอไม่ลืม ว่าใครอยู่ตรงนี้ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉัน ฝันดี ยิ่งกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเพื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี ขอเพียงเธอไม่ลืม ว่าใครอยู่ตรงนี้ ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเพื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี รักฉันบ้างหรือเปล่า คงดี
ฝีมือฝีมือ
Tempo ถ้าเผื่อว่าเท่ากับตอนที่ร้องกับกีตาร์ พอร้องเข้ากลองปุ๊บมัน ดึงลงมานิดหนึ่งแต่ว่าเอาเท่าที่เล่นกับกีตาร์พอดีเลย ลองเอาใหม่อีกทีว่าขึ้นต้นอีกทีหนึ่ง ตริง ตริง ตริงตริงพอดีเลย เมื่อกี้มันช้าไปหน่อย โฟลไปเลยเล่น อยู่ที่คนนี้ละถ้าเขาช้ากันแม้ไม่ใช่คนโปรด อย่างคนอื่นเขา แม้จะดูว่างเปล่า ในสายตาเธอ ไม่เคยทำให้คำว่าฉันรักเธอ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ประมาณนี้ เร็วแต่ว่าโยนได้โยนอยู่ ปะ ปะ
โทษครับเอาของแป๊บนึงนะฮะ
ครับผมเอาของครับ
โทษนะครับ เล่นเล่นเลย สู้ๆ เดี๋ยว
ต่อเลย
ของตรงนี้มัน
เพลงอะไรอีก
ปิกผมอยากมี มี
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรเอา
แค่ต่อแค่ต่อ
เพลงอะไรต่อเอาเลย
น่าจะคนสุดท้ายใช่ไหม
โคตรกากใช่ ได้แต่
เอาเพลงอะไรเร็ว
คนสุดท้าย
คนสุดท้าย
จริงๆแล้วมีเป็นโนแต่ว่าเป็นโนไม่ได้ลงมา
ไป
อ๋อ ได้อยู่แล้วไม่เป็นไร ชิลฟิล
ขึ้นเวิร์ด
จดเพลงเลยว่าเพลงอะไรบ้างเอาปากกาจดเลยตามนี้เลยป่ะ คนตามนี้เลยป่ะ
ใช่ครับ
โอเค
ครึ่งรวม
ดีคอร์ด
ที่คอร์ด
เกาเลยเหมือนเล่นในวงเล่าเลยอ้ำไม่เคยเล่ากินเหล้า เกาแบบว่า เล่นไปเรื่อยๆนะให้พี่ร้องได้อะ
เออ
ไม่ยังไม่ต้องเป็นโลก็ได้
ไม่รู้อะไรวะ
ไม่รู้คอร์ด
เออนี่เลย
คอร์ดอะไร
ตึงตึงตึง
คอร์ดอะไร
B แฟ
วินเล่น
ไม่ได้เลย
จีไม่ได้
คือตรงนี้ไม่ต้องนับจังหวะนะตรงพอลงขึ้นลงรอพี่เข้า ไม่เคยมีใจให้ใครบางทีเดี๋ยวมือลงก็หลับพี่
นะ
หลับไม่ถูกป้ายนะ
ถ่ายที่วรพล
เลย
มันต้องนอนด้วย
ถ่ายนานแล้วนอน
เพลงต่อไปครับ
ไม่ใช่นะ
แกอะไรต่อไป
สายันสัญญา
สัญญา สัญญาไม่สายัน
โอ้โดนกันนะหนึ่งดอก
สายันสัญญาไปแล้ว
ไป
เอาเมื่อกี้บอกเขินเลยใช่
ไม่ต้องชื่อครับก็ one two three four ตำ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 แทบเลย เพิ่ม tempo นะครับ ทำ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 จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผันแบบ ล็อกนิดนึงล็อก
ทุกวัน
ล็อกเลยนะฮะ ข้างล่างนั่งเล่นไหมครับพี่ ต้องนั่งเล่นไหมครับ ยืนนะ ให้เล่นให้เข้ากับรองเท้าหน่อย รองเท้าแพงมากเลยนะ มา one two จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรัก ใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำให้ไกลกันจนตะวันตกดิน กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้นดินฟ้า จากน้อง3 ปี อยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา วิหกลำคอนดังพี่ย้อนกลับนาโทษน้องแก้วตา สัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย พี่บุญน้อยลงคอยท ทั้งคืน เจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้สามชื่นเจ้าแปลไป หัวใจมันถูกปืนแทบล้มทั้งยืน สะอื้นอกตรง จากไกลไปหา น้ำตาชั่วชม วิมานที่ลมลืมสัญญาเมื่อสายัน ชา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  เจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้สามชื่นเจ้าแปลไป หัวใจมันถูกปืนแทบล้มทั้งยืน สะอื้นอกตรง จากใจไปหา น้ำตาชั่วชม วิมานที่ลมลืมสัญญาเมื่อสา ยัน ชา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  ประมาณนี้นะ ถ้าข้างล่างนี้หนูใส่ แฮกนี่แบบหักข้อเลยจึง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 อย่างนี้เลยมันจะได้กระชับขึ้นมาแล้วเด้งเพลงจะเด้งเพลงช้าก็เต้นได้ จึงจึงชับจึงชับเลย นึกภาพประมาณนี้กีตาร์ก็ กีตาร์เบสช่วยได้หมดเลยแบบ จึงชับ ชับ ได้อยู่แล้วแต่ว่าอย่าหลับตาเล่นอย่างเดียว ง่วงมาก ชื่ออะไรครับ
อัน
อัน
มิกครับ
มิก อ้น นิวต้น นิว แล้วแว่น
แมนครับ
แมน น้องสองคนครับ
ไปครับ
โอ้จำไม่ได้หรอก เอาไปก่อนเดี๋ยวเผื่อเจอหน้าที่ทักไปก่อนแล้วกันนะ ที่ มาถามเองแต่ว่ายังจำไม่ได้ค่อยๆเจอกันไปเรื่อย แต่ว่าจำชื่อวงได้ ตอนนั้นนะครับ เพลงต่อไป
ใจคอ
ใจคอยิ่งต้องหนักกว่าเพลงนี้เพลงเมื่อกี้ใจคอมันจะเป็นเพลงออกล็อก ตึงตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะอะไรนะ ไม่ต้องยึดติดกับซีดีเอา feel flow ฉันคิดถึงเธอ ฉันคิดถึงเธอ ฉันคิดถึงเธอทั้งคืนทั้งวัน เบิ้ลเสียงไป ความของเธอ น้ำเสียงของเธอ ท่าทางของเธอตอนสบตาฉัน ฉันฝันถึงเธอ ฉันเพ้อถึงเธอ ฉันหวังว่าเธอก็เป็นเหมือนกัน ท้องฟ้าของเรา สายน้ำของเรา บทเพลงของเราแค่ปลอบใจฉัน โอ้ดาวเอ๋ยได้เลยไม่รู้มีใครที่เขาห่วง โทลมเอ๋ยทำไมไม่หวนมาจางห่างหาย ปล่อยให้ทนจนใจจะท้อใจก็จะทิ้งไป เจ้าจะรู้จะเห็นบ้างไหมใจคนที่รอ เพราะรักเหลือเกิน เพราะรักจึงรอ ไม่รักไม่รอให้ใจไว้วัน เพราะรักจึงกลัว เพราะรู้ว่าไกล เธอพบใครก็อาจลืมฉัน โอ้ดาวเอ๋ยใหญ่เลยไม่รู้มีใครที่เขาห่วง โอ้ลมเอ๋ยทำไมไม่หวนมาจางห่างหาย ปล่อยให้ทนจนใจจะท้อใจก็จะทิ้งไป เจ้าจะรู้จะเห็นบ้างไหมใจคนที่รอ กรึม กรึม โอเคประมาณนี้นะปล่อย feel เลย วงของเรา ไม่ต้องสนใจพี่ เพลงอีกเพลงนึงแล้ว
แค่นี้
แค่มี
อุ่นใจ
อาจจะมีเพราะ แต่ชีวิตก็ยังวุ่นวาย ยังไม่พอดี ยังไม่พอใจถึงไม่หนาวกายแต่หนาวใจอยู่ดี อาจจะมีน้อย แต่ไม่ขอให้มีมากมาย มีแค่พอดี มีแค่พอใจถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี ใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจใจที่หวังดี อุ่นใจ แล้วหนาวเย็นสักแค่ไหน เมื่อมีรักผูกใจจะมีอะ ไรอุ่นกว่านี้ อยู่ด้วยความรัก อาจจะเหมือนว่าไม่มีใคร แต่รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี ใจ แล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจใจที่หวังดี อุ่นใจแล้วหนาวเย็นสักแค่ไหน เมื่อมีรักอุ่นใจจะมีอะไรอุ่นกว่านี้ ใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจใจที่หวังดี อุ่นใจแล้วหนาวเย็นสักแค่ไหน เมื่อมีรักอุ่นใจจะมีอะไรอุ่นกว่านี้ อยู่ด้วยความรัก อาจจะเหมือนว่าไม่มีใคร แต่รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี ตอนโซโล่ที่ตรงกลางกับท่อนขึ้นไม่ต้องมี kick ก็ได้ครับ ท่อนขึ้นอะ hat กับ rimshot อย่างเดียวก็พอ kick ค่อยเข้าตอนท่อน นั่นครับแล้วก็ ท่อนโซโล่กลาง ไม่ต้องเบิ้ลไอ้ rimshot ก็คือ ตึงตึงตึง โป๊ะตึงตึง โป๊ะคุมจังหวะเลยไม่ต้องเบิ้ล มาเพราะว่าเดี๋ยวจังหวะเราเสีย แต่เยี่ยมมากครับ เล่นดีมากครับเดี๋ยวไปแทนวงพี่นะ <laughs> เดี๋ยวพี่โทษครับ ถ่ายรูปน้อง อะไรนะ น้องอัน ไปแทนมือกีตาร์ผมอีกคนนึง